สวัสดีครับ พาเบิ่งแกะอนุบาล บักหลายครับ อีหลี มันมือใหญ่มันแล่น มันแล่น ไปแล้ว แล่นแข่งกัน เอ้ย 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 นะครับ เดี๋ยวไว้อนุบาลครับ หมด มันแล่นแข่งกัน เอ้ย ขี้ดื้อ กำลังดื้อเด้ครับนี่ น้อยๆ เนี่ย ดื้อขนาดนี้ หลายสีครับผม นี่ วัน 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 หาวดงๆ มึง วัน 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 แม่นบ้านเฮาก็มันเด็กน้อยกำลังดื้อแหละครับเนี่ย อนุบาล หลายๆ ครับผม มาเป็นร้อยแล้วครับเนี่ย น้อยๆ มีเป็นร้อยอยู่เลยครับเนี่ย คนมันแล่น มันหาว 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 ว่ามันเห็นกล้อง มันเห็นกล้อง ว่าล่ะ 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 บุดยองยองยอง อันนี้แยกออกจากแม่แล้วครับ บ่ได้ปล่อยรวมกับแม่ครับผม ปล่อยอยู่นี่เขาเฮ็ดเป็นระบบครับ ต้องแยกออก เขาเล็มหัวอาหารเนี่ยครับ อาหารกินน้อยๆ เล็ม สะออนครับผม